คนนี้ ไม่ใช่ขาบัว
ล้าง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 
ที่ทั้งวันนี่คือ ที่ขับ ไปที่เข้ามาจะพอจะพิชาปาจะพิชาบาจะพิชา พอพิชาปาพาสีโพ
ข้างหลังข้างหลังยังไม่ล้างเลยจานเมื่อกี้
ที่เสียวัน ฉันทำไป ฉันเสียแล้วให้ฉันที่ทาดา ให้แล้วแล้ว ที่ทั้งวัน จะที่จะปาจะ มันน้ำไม่น้ำมันที่พอที่จะพา
สองมือสิคะลูกล้างถ้วยอะใครให้ล้างมือเดียวคะ
เราจะตั้งจะหักแล้ว แต่ถึงวัน อันวันฮันนี่โพ วันฮันนี่โพ วันนันนี่โพ วันฮัน